โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาแจกเป็น Reshade นะครับ จะมีทั้งหมด 5 แบบนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนลงได้นะครับ แต่เดี๋ยว จะมารีวิว Reshade ดูก่อนนะผมจะมาสอนลงนะ นี่นะครับผมก็จะรีวิวจากอันแรกเลยนะครับ ผมก็จะมาแจกนะ นี่ก็จะเป็นแบบ สีแบบ ขาวๆหน่อยนะ อันนี้ สวยเลยนะครับ ตัวเนี้ยก็ เหมาะสำหรับพวกถ่ายรูปเลยนะ เฟี้ยวๆเลย นะครับก็แล้วก็ ตัวที่3นะครับก็จะเป็นแนวแบบ ออกตัวนี้แนะนำเล่น roleplay นะครับเนี่ยก็จะสีประมาณนี้โทนฟ้าๆหน่อยนะ อันนี้ก็จะออกขาวๆนะครับ เฮียนี่อะไรเนี่ยเหลืองอ่อยเลย นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ร้านผมขายอยู่นะ แต่ผมก็มันแล้วแต่การปรับแสงด้วยนะครับ อันนี้ผมปรับแสงเยอะไงมันก็เลยจะแสงมันก็จะเพิ่มมาขนาดนี้นะ นี่นะครับ แต่ถ้า ที่ผมชอบก็คืออันนี้นะ นี่นะครับ ออกแนวแบบ ยุคเก่าหน่อยนะ เอาไว้ถ่ายสตอรี่ชิลๆเลยตัวนี้ สวยจัด HD วัยรุ่น HD นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแจกไว้ใน ดิสนะครับ สามารถเข้ามาเอาได้เลยนะครับ ในลิงก์ดิสข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการลงเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนลง Reshade นะครับ ต่อจากคลิปรีวิวเมื่อกี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเข้า Google มานะครับ แล้วก็มาพิมพ์คำว่า Reshade นะ นี่นะครับ ถ้าใครไม่อยากพิมพ์ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถกดเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับ แล้วก็มาโหลดนะ ตามผมได้เลย นี่นะครับ ก็จะโหลดมาตัวนี้แล้วก็สามารถ คลิกมาเปิดได้เลยนะ แล้วตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกด browse นะครับ แล้วก็ไปหา location file ของ GTA 5 นะครับ ที่เราโหลดไว้นะ ผมวิธีการเอาก็เข้า Steam มานะครับ เอา Steam ไปแล้วนะ นี่นะครับ ก็มากดก็มา browse location file แล้วก็มาก๊อปข้างบนนี้นะครับ นะแล้วก็ ก๊อปไปก่อน แล้วก็มาใส่บนนี้นะ นี่นะครับ ให้ทุกคนเลือก GTA 5 นี้นะครับ แล้วก็กด next กด next นะครับ แล้วก็ตอนแรกมันจะ unlock all อยู่นะครับ แล้วก็กดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะ กด next ได้เลย แล้วก็รอมันโหลดนะครับ ตรงนี้ นี่นะ รอมันโหลดสักครู่นะครับ ความเร็วมันก็แล้วแต่เครื่องด้วยนะ โอเคครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนกด finish นะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ GTA ที่เรา search ไว้นะครับ ว่ามันอยู่ที่ไหนนะ ให้ทุกคนนะครับ มา open file location ของ Fivem นะครับ แล้วเข้าไปที่หอยทากนะ เราพอมาถึงหอยทากปุ๊บให้เราหยุดก่อนนะ แล้วก็มาอีกหน้าหนึ่งนะครับ เป็นหน้านี้นะ ให้ทุกคนกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ Control ไว้นะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็มา ดูไฟล์นี้นะ dxgi นะครับ แล้วก็ Control แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะครับ แล้วก็จะมาเจอนะครับไฟล์ Reshade 3ไฟล์ติดนะครับ แล้วก็เราก็กด Control แล้วก็คลิกคลิกคลิกแล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็กด Copy นะ นี่นะครับ แล้วก็มาใส่ใน plugin ตรงนี้นะครับ ของไฟล์หอยทากนะ นี่นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะ นี่นะครับ เราก็ให้เรา ลองเข้าเช็คใน FiveM ดูนะครับว่าติดไหมนะ เราลองกดปุ่ม Home ดูครับ อันนี้คือยังไม่ติดนะครับ เราก็ปิด FiveM ไปก่อนนะครับ แล้วก็ เปิด นี่นะครับ เปิดไฟล์นะครับ Citizen FX นะครับ เรากดเปิดมาเลย แล้วก็เข้า FiveM ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ โอเคครับ แล้วเราก็มากด F8 นะครับ แล้วเราก็เลื่อน บางคนมันก็ไม่ต้องเลื่อนนะ แต่นี้ของผมมันค่าอะไรไม่รู้เต็มเลย แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ จนมา นี่นะครับ จนมาเจอคำนี้นะครับ if you want เนี่ย ตรงนี้นะครับ ของแต่ละคนนะครับ เลข ID มันจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วเราก็กดมา open log นะครับ แล้วก็กด Ctrl F นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าเนี่ย add on พิมพ์คำนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็กด enter นะ แล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลย นี่นะครับ ให้ทุกคนมาคัดลอกตรงนี้นะครับ คัดลอกวงเล็บไปด้วยนะ แล้วก็มาที่หน้านี้นะครับ หน้า Citizen FX ที่เราเปิดไว้นะ ก็มา enter นะครับ นี่นะ แล้วก็มาตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็มาเลือกตั้งแต่คำว่า Reshade นะครับ ไปจนถึงคำว่า Game Chat นะตรงนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ใน Citizen FX นะ enter enter อะไร enter รอบเดียวพอนะ นี่นะครับแบบผมเลย แล้วก็กด save นะครับ แล้วเราก็ออกเกมได้เลย แล้วก็ลองเข้าใหม่นะครับ ลองเข้า FiveM ใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือติดแล้วนะครับ นี่นะ เราก็สามารถกดปุ่ม Home ได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กด continue continue นะ อันนี้ก็คือติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววิธีการใส่ Reshade นะครับ ทุกคนก็ เข้ามาตรง plugin นะครับ นี่นะเราก็สามารถลากไฟล์ Reshade ใส่ได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ Reshade ที่ผมแจกฟรีนะครับ ก็จะเป็น 5 ตัวนี้นะ เราสามารถคลุมดำนะครับ แล้วก็ลากไปใส่ในนี้ได้เลยนะครับ นี่นะ แล้วมันก็จะ auto เลยนะครับ ไม่ต้องรีเกมไม่ต้องอะไรเลยนะ นี่นะมันก็จะเข้ามาเลย เราก็สามารถกดเวลาจะกดใช้นะครับ ก็ กดคลิกนะครับ แล้วก็ select ได้เลยนะ นี่นะ นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครสนใจ Reshade ฟรีก็ เข้าลิงก์ดิสใต้คลิปมาเอาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ